เทศนาให้ฟังมา มากมาย บางคนอาจจะเข้าใจว่า ไม่ได้เทศนาให้ตนฟังก็ได้ คนที่ฟังเทศเป็นฟังเทศถูก จะต้องเข้าใจว่า ท่านเทศนาให้เราฟังโดยเฉพาะ ถ้าหากว่าเข้าใจอย่างนั้นแล้วได้ความ ท่านเทศไม่ได้เทศให้คนอื่นฟังเทศให้เราคนเดียว เฉพาะเราคนเดียว เพราะการเทศนา ก็มุ่งให้ผู้ฟังเข้าใจ ผู้ฟังทุกๆคนหมายความว่าทุกคนจะต้องฟังให้เข้าใจทุกคน หมายความว่าท่านเทศเฉพาะเราคนคนหนึ่ง ทุกๆคน จึงจะได้ความ ถ้าหากเข้าใจว่าท่านเทศให้คนอื่นฟัง เราเลยไม่ฟังไม่ตั้งใจฟัง เอาใจส่งไปทางอื่นเสีย ท่านสอนให้หัดภาวนาก็เลยเข้าใจไม่ใช่เรา สอนเราคน สอนให้เราภาวนาสอนให้คนอื่นต่างหาก ภาวนากรรมฐาน มันมีแล้วทุกคน ที่ภาวนากรรมฐาน อยู่เฉพาะตัวของเราทุกๆคน สอนให้ตั้งใจภาวนา สิ่งอื่นๆใด ที่สอนไปมากมาย ก็สอนให้รวมจิตรวมใจอันเดียวเท่านั้น สอนเรื่องทานเรื่องศีล เรื่องภาวนา เรื่องอะไรทั้งปวงหมด ให้เอาใจตัวเดียว เป็นที่ตั้ง เพราะใจเป็นบ่อเกิด ของทานของศีลของภาวนา บุญ เกิดขึ้นที่ใจแห่งเดียว ถ้าคนไม่มีใจเสียแล้ว คือคนตายแล้วไม่ทำบุญทำทานอะไรก็ไม่เป็นรักษาศีลก็ไม่ได้ เพราะใจมีนั่นแหละจึงคิดจึงนึกจึงสงสัย แสวงหาบุญหากุศล รักษาศีลเมตตาภาวนาเพราะใจตอนนั้นมันมีนะ การรักษา พระพุทธศาสนาคือทำบุญสุนทาน หวังดีหวัง ชอบก็ใจนั่นแหละมันมีมันยังค่อยหวังดี ถ้าหากใจมีแล้ว ไม่ทำดีทำชอบคือไม่เห็นใจของตน คิดชั่วทำชั่ว คิด ร้ายกาจ แต่ไม่คิดโหดร้ายโดยประการต่างๆนั่นเรียกว่าใจทำชั่วเราไม่รู้ตัว จึงรักษาใจไม่ได้ ทำชั่วทำทุจริต ประพฤติผิดทั่วด้วยประการต่างๆ ใจมันพาเราไป เพราะมันมีสติ พอตั้งสติรักษาใจแล้ว รู้จักว่าใจคิดที่ชั่วคิดไม่ดี ก็รู้จักรักษาตัว เพราะคนเรานั้น ทุกคนนั้น ปรารถนาความดีด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีคนทั้งไหนไม่มีคนใดหรอกที่จะปรารถนาความชั่ว นี่เนย แต่ว่าไม่มีสติ มันจึงจะ ไปทางชั่วคิดทางชั่วทำทางชั่ว เพราะนิสัยคนเรา มันชั่วมาแล้วแต่ก่อน คือไม่มีสตินั่นเอง คันเมื่อมีสติควบคุมจิต ก็ต้านทานความชั่วไว้ได้ ไม่ให้ดึงไปในทางที่ชั่ว ความขี้เมาคนเมาคนเมาเหล้า มันไม่มีสติ ไม่มีสติมันก็ไปทางชั่ว เห็นนั่นเรียกว่าสติต้องคุม จิต ให้อยู่ในทางที่ชอบ สติคุมจิตมาอยู่แล้วก็เหลวไหลเลอะเทอะ พูดปลำปละ ทำชั่วด้วยประการต่างๆจนถึงที่สุด เปลือยกายนอนถนน อุจจาระปัสสาวะ ลด ตนลดตัวก็ไม่รู้จัก ในผลที่สุด เป็นผลดีแก่สุนัข มาเลียตูด มดหัน นั่นแหละสติไม่มี คนสติมีเป็นอย่างนั้นนะมันทำชั่ว คนสติมีแล้วระมัดระวังรักษาตัวอยู่ ไม่สามารถจะทำได้ สุราท่านยังบอกว่าเป็นเหตุให้เกิดความประมาท ดีๆอยู่ก็ทำให้คนชั่วได้ ถ้าหากไม่กินสุราก็ไม่ทำชั่วถึงขนาดนั้น พอดื่มสุราก็ทำชั่วได้เลย พืชเหลวไหลได้ทุกอย่าง พูดจาฟัง รำประละไปทุกสิ่งทุกประการ นี่ตัวอย่างนั้นไม่มีสติเป็นอย่างนี้นะ จึงให้รักษาสติตัวนี้ไว้ ควบคุมจิตให้อยู่ ถ้าหากว่าเราควบคุมจิตอยู่อย่างน้อยที่สุด ก็รู้ตัวว่าผิดหรือถูก ยังทำยังละผิดไม่ได้แต่รู้ตัวอยู่ ก็น่าว่าดีขึ้นมา รู้ตัวแล้วมันอาย ละอายบาปละอายความชั่ว มันก็สามารถที่จะละชั่วได้ ค่อยกลายเป็นคนดีมา โดยลำดับ การรักษาสติจึงว่าเป็น เครื่องเป็นของนำมาถึง ความดี ทุกคนมีแล้วสติแต่ไม่รักษา ทุกคนมีแล้วมีจิตมีแล้วแต่ไม่รักษา สติ มีแต่ว่าไม่รักษาสติ ใครเป็นคนรักษาสติเป็นคนรักษาจิต สติคือความระลึกได้ถ้าระลึกได้มันก็เกิดขึ้นมาสติก็เกิดขึ้นมาในที่นั้น ผู้ระลึกได้นั่นนะระลึกความชั่วความดีได้นั่นนะ มันเกิดขึ้นมาในที่นั้น สติมันไอจิตมันคิด มันก็รู้จัก ความระลึกได้รู้ได้ นั่นมันก็รู้ได้ มันคิด มันนึกมันปรุงมันแต่งในทางที่ชั่ว ก็รู้ได้ ตัวใจนั่น มันคิดไปทางชั่ว คนเรานั้น มันปรุงมันแต่งในทางที่ ออกจากนอกจากตัว เป็นธรรมดา ส่งไปหน้า ส่งหน้าส่งหลัง ไม่อยู่คงที่ ถ้าหากสติไม่คุมยิ่งไปไง สติคุมแล้วอยู่ในปัจจุบัน นั่นแหละค่อยดีขึ้นมา จึงว่า กรรมฐาน ฝึกหัดอบรมกรรมฐานนั้น คืออบรมสติตัวเดียว รักษาจิตตัวเดียว จะหัดวิธีใดวิธีใดทั้งหมด ต้องลงในสติตัวเดียว เรามาหัดกรรมฐานมาหัดภาวนา มีครูบาอาจารย์สอนจงรีบทำเสีย หัดทำเสีย ในเวลานี้ โอกาสมีเวลามี หากนานไปนานไปไม่มีใครสอน ไม่ได้อบรมหรือหาก มีอุปสรรคขัดข้องมีธุระการงานหรือ เราแก่เฒ่าชราหรือเรา ล้มเราตายเราเจ็บเราป่วย ไม่มีโอกาส เวลานี้นับโอกาสดีนักดีหนา จงตั้งใจทำกรรมฐาน ได้พื้นฐานหลักฐานไม่มั่นคงแล้วไปอยู่ไหนก็ทำได้ สอนให้ได้หลักฐาน เราทำกรรมฐานได้ ถึงหากภาระธุระการงานมีมากสักเท่าใด เราใฝ่ใจอยู่เสมอ นึกถึงกรรมฐานเสมอ หากมีโอกาสจะทำได้วันหนึ่งทีเดียว เหตุนั้นจง ตั้งใจ ศึกษาอบรมฝึกหัดกรรมฐาน เพราะสติก็มีอยู่ใจก็มีอยู่แล้ว ทำให้มันเกิดให้มีขึ้นเรียกว่าภาวนา ภาวนาคือทำให้เกิดให้มีขึ้นนั่นเอง เอาละเท่านี้แหละ ตั้งใจทำความสงบ อบรม สมาธิ ให้แน่วแน่ ก่อนที่จะ ทำสมาธิ ทำใจให้สบายสบาย ทำใจให้ลงเป็นกลางกลาง ไม่เอ็นเอียงไปข้างหน้าข้างหลัง อยู่เป็นกลาง จุดศูนย์กลางนี่เป็นของสำคัญ ถ้าหากตั้งมั่นในศูนย์กลางเท่านั้นแล้ว ก็จะเป็นสมาธิ อุบายแยบคายอันที่เป็นศูนย์กลาง เป็นของสำคัญ ศูนย์กลางที่นี่หมายความถึง ในปัจจุบัน ลงปัจจุบัน ไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่สงสัยไป หาได้ทางปวงหมด เวลานี้เราทำภาวนา เราต้องการภาวนา เราจึงมานั่งสมาธิภาวนา ทำความสงบเราไม่ใช่ต้องการสงสัย ไม่ต้องคิดนึกอะไรมากมาย คิดนึกอะไรต่างๆเอาไว้ส่วนอื่น เราออกจากภาวนาแล้วยังค่อยคิดมันยังค่อยนึก อย่างนี้ทำจิตให้กลางๆลงเฉยๆลงไป ทำใจให้สงบเยือกเย็นลงไป ก็จะเห็น อานิสงส์ของสมาธิภาวนา คือใจกลางตรงนั้นเนี่ย เมื่อวางใจกลางแล้วจะได้ความสุขสงบ แต่ก่อนเก่ามาแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่เป็นกลางสักทีจิตส่งไปส่งมา หน้าหลังอยู่ไง อยู่เป็นกลาง จึงไม่ได้ความสุขสงบ เพราะขานี้ ทำใจให้กลางๆทำความเย็นสงบ จะเห็นอานิสงส์ของ สมาธิภาวนาตรงนั้นแหละ เมื่อมันจะคิดจะนึก มันออกไปจากกลางนะ คิดไปอะไรต่างๆก็ออกไปจากกลาง ถ้ามันจะคิดจะนึกก็ให้นึกในทางธรรม อย่าส่งสายไปทางนอกเพราะเรามาฝึกหัดธรรม คือพิจารณากาย ค้นคว้าในกาย ในตัวของเรานี่แหละ พิจารณาเกสะโอมานะคาทันตาตะโช หรือพิจารณาเพียงอันเดียวก็ได้ คำว่าพิจารณาที่ให้ดูให้เห็น ให้ จิตเพ่งเข้าไปดูเข้าไปเห็น พิจารณากระดูก มันซึ่งเป็นแก่นสารของสังขารร่างกาย กระดูกนั้นถึงเนื้อหนังจะหลุดไปก็ตามเปื่อยเน่าไปก็ช่าง อวัยวะทุกชิ้นทุกส่วนเปื่อยไป ก็ตาม แต่กระดูกมันเป็นของถาวร ทั้งร้อยร้อยปีพันพันปีมันก็อยู่ได้ ฉะนั้นเอาโครงกระดูกนะมาพิจารณา มันถ้ามันจะคิดมันคิดไปไม่มันส่งไปตามกระดูก กระดูกมาพิจารณา มันตายแล้วมันก็เหลือแต่กระดูกสิ กระดูกมันเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่พิจารณา ไล่ไป มันติดมันต่อยังไงกัน มันอยู่ยังไงตัวไงไล่ไปหมดทุกอย่าง มันอยู่อย่างนี้แหละ ถ้ามันอยู่อย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ มันชัดลงไปเห็นแจ้งไปจับในใจแล้ว มันจะรวม วูบไปทิน มันรวมก็ให้รวมไป แล้วมันจะวางทิ้งกระดูกนะ รวมไปอยู่ผู้เดียวของมันต่างหาก คือจิตอันเดียวต่างหาก ถ้ามันออกมากัน อย่าให้ส่งไปทางนอกอย่าส่งไปที่เรื่องอื่น พิจารณากระดูกนี่แหละ มันเรื่องอื่นๆเอาไว้ ตอนนึงต่างหาก เวลาเราภาวนาต้องภาวนาอยู่ตรงนี้ แน่ๆอยู่ตรงนี้ นี่เรียกว่าภาวนา พากันทำ ที่อธิบายมา ว่าเรื่องชีวิตเป็นของ น้อย ก็หมายความถึงเรื่องมรณสตินั่นเอง ให้พิจารณามรณสติ ว่าสิ่งใดที่มันตาย กายของเรานี่มันมีสิ่งใดที่ตาย พิจารณาถึงเรื่อง หมดทุกสิ่งทุกส่วนนี้แต่มันตายไป ตั้งแต่มือแต่เท้า มันเย็น มันชามันเย็นมันเหน็บมันชา มันเย็นเลยตายไป ทุกสิ่งทุกส่วน ตายไปตายไปหดไปหดไป มันตายมันยังอุ่นมันเป็นหัวใจ อุ่นไปทางกลางอก นั้นอุ่นตรงนั้นก็ลมหายใจตรงนั้นแหละ ถ้ามันเย็นหมดแต่ก็ไม่มีลมหายใจความอบอุ่นมันเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นนั้น ถ้าไม่มีอบอุ่นแล้วมันก็เย็นหมดไม่มีลมหายใจ ไม่มีลมหายใจแล้วคะนี่ อันตัวใจแท้ไปไหนคะนี่ ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรม ความเป็นกลางๆนั้น ถ้าหากว่า หมดลมหายใจแล้ว มันอยู่ไม่ได้อันใจนั้นเรียกว่าลมหายใจลมหายใจก็จริงอยู่ เพราะมีลม มันยังค่อยอยู่ในนั้น ถ้าหมดลมแล้วก็ไม่มีไม่มันก็ไม่อยู่ในนั้นเพียงว่าลมหายใจ ถ้ากรรมดี มันก็ไปติดกรรมนะจ๊ะ กรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนะจ๊ะ อันนั้นแหละอันที่ รักษาไว้ไม่ได้ เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆที่จะรักษาตรงนั้นนะ ให้อยู่กลางๆนั่นนะ เมื่อลมหายใจหมดแล้ว ไม่มีทางแล้วไปตามเรื่อง เหตุนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้ อยู่ตรงกลาง ในเมื่อมีสติอยู่เมื่อลมหายใจหมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้น โดยอำนาจ กำลังจิตมีพลังเพียงพอ มันจึงไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปทางไหน มันก็คงอยู่คงที่ นะเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้ว มันไปเกิดไหนมันก็หมดเรื่อง ความเกิดมันก็ไม่มี นั่นจึงต้องให้รักษาตรงนั้นนะ พิจารณาความตายเบื้องต้น ส่วนไหนมันตาย มันหมดลมไปมันหยุดไปมันการไปทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละให้หมดให้พิจารณาตรงนั้นนะ จนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงๆจัง ในเมื่อ เรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละ มันจะไม่ปรากฏเลย กายก็จะไม่ปรากฏ จะปรากฏติดใจตรงนั้นแหละตรงกลางๆนั่นนะ ไม่ทราบมันหายไปไหน ไม่ปรากฏเฉพาะไม่ปรากฏเลยในตัวของเรา ความสุขความสบาย เกิดขึ้นมาจาก จิตที่ไม่ไปยึดในสิ่งใดเป็นของโล่งของว่าง เป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่ง คำว่าปรารถนานั้นเป็นคำพูด ในตอนนั้นมันมีปรารถนาเลย หมดเรื่องแล้วไม่มีปรารถนา จึงให้พิจารณาเอาตรงนั้นแหละ พิจารณากัน บางคนจะสงสัยว่า ทำไมยังต้องพิจารณาอาหารและปฏิกูลสัญญา มันไม่ใช่กรรมฐาน ความข้อนั้น เฉลยว่ากรรมฐานเหมือนกัน ข้อที่เข้ามาสู่กายของเราเป็นกรรมฐานทั้งหมด เราพิจารณาเป็นเรื่องอาหาร เป็นของเลี้ยงชีวิตของเรา มันปรนเปรอชีวิตให้เป็นอยู่ อาหารนี้ ปุคาลันตังปะคาลันตังไหลออกไหลเข้าอยู่อย่างนั้น คือไหลเข้าทางทวารปาก มันก็ไหลออกไปทวารหนักทวารเบา ถ้าจะเปรียบมันก็ ของที่ตกลงไป แล้วก็ไหลไปตามแม่น้ำมันอยู่ในร่างกายของเราจึงค่อยพิจารณามันที่เนื่องด้วยกาย เป็นกรรมฐานทั้งหมดถ้าเราเป็นกรรมฐานแล้วคือเราพิจารณากายนี่แหละ จิตเราอยู่แล้วอยู่ตรงนี้คงที่แล้วไม่ไปไหน เป็นกรรมฐานเหมือนกันทั้งนั้น เกิดสลดสังเวชได้ กายของเราเนาะเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องเลี้ยงดูผู้เสือ ให้อาหารการกิน จึงค่อยอยู่ได้ ต้องทนุถนอมเลี้ยงดูทุกขณะ ทุกวันทุกวัน แต่ไหนแต่ไรมาเลี้ยงดูอย่างนั้น จนกระทั่ง เจ็บป่วยจนกระทั่งนอนกินนอนอยู่กับที่ ทำมาหากินไม่ได้คนอื่นก็ต้องมาเลี้ยงอาหาร ถ้าหากไม่มีแล้ว อาหารถ้าหากไม่มาหล่อเลี้ยงแล้ว เป็นตาย อย่างไรก็ต้องตาย ฉะนั้นอาหารนี่ค่อยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอเสมอ จนกินไม่ได้กินนิดๆหน่อยๆก็ต้องเอามาให้กิน เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ให้เป็นอยู่ ถ้าไม่ได้กินอาหารก็หมดเรื่องแล้ว หมดเท่านั้นแหละ เรามาพิจารณาอย่างนี้ มันเกิดความสลดสังเวช ชีวิตอยู่ด้วยกับสิ่งอื่นๆ ถึงปฏิกูลสัญญาก็จริงแหละแต่ว่าเราต้องอาศัยมัน ของปฏิกูลนั่นแหละ มันอยู่ด้วยของปฏิกูลนั่นแหละ ตัวของเราก็ปฏิกูลแล้วอาหารที่กินไปก็ปฏิกูลเหมือนกันของเน่ากับของเน่าอยู่ด้วยกัน จนกว่าจะแตกสลาย ไม่มีดีมีดีอะไรหรอกคนเรา เน่าด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่าธาตุสี่ก็ ปรับปรุงกันธาตุสี่อันนี้ธาตุโปกกันเข้า มาพอกกันเข้า ให้มันเจริญงอกงามขึ้น มันเติบโตไปหน่อยหนึ่งก็พอได้20 ปี 25 ปีแล้วอยู่ที่ราคานี้ พอกไปแล้วมันก็ไม่โตขึ้นมาแล้ว30 40 ปีไปแล้วก็มีแต่ ยังหมดจะ เปลืองไป สิ่งที่มีอยู่ก็ค่อยหมดค่อยเปลืองไป ในร่างกายของเราเช่นเซลล์ต่างๆมันก็หมดก็กินเปลืองไป อ่อนไปทุกวัน จนกระทั่งแก่เฒ่าชรา มันก็ไม่รับอาหารนะคะ สิ่งต่างๆมันหมดไปแล้วเรี่ยวแรงก็อ่อนเพลียไป ในผลที่สุดก็ดับแตกสลายลงไป เป็นดินน้ำไฟลมการเดิม นี่เป็นยังไงพิจารณาอย่างนี้ พิจารณาเป็นนะเป็นกรรมฐานหมดพิจารณาไม่เป็นไม่เป็นกรรมฐานทั้งนั้น อยู่ที่พิจารณาอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตของเรามันอยู่แล้ว มันสงบแล้วพิจารณาได้ก็ได้ เป็นกรรมฐานหมด ถ้าจิตมันสงบแล้วพิจารณาสูงสุด พิจารณาถึงเรื่องธรรมะอันสูง อย่าง กสิณ10อสุภะ10อนุสติ10ก็ตาม ที่อธิบายมาให้ฟัง มันก็ไม่เป็นกรรมฐานให้ เหตุนั้นจึงว่า ไม่ควรที่จะคำนึงไม่ควรที่จะคิดว่าไม่ใช่กรรมฐาน แท้ที่จริงกรรมฐานนั้นแหละ ที่พิจารณาอย่างนี้ เอาให้พิจารณาเอาสติน่ะคุมจิตให้อยู่ซะก่อน แล้วค่อยน้อมมโนพิจารณาถึงไม่น้อมมันก็พิจารณาเองมันหรอก คุมจิตอยู่แล้ว มันคุมจิตไม่อยู่ไม่เป็น เอาพิจารณาเอา